ต่อไปการสร้างเกี่ยวกับเส้นตั้งฉากนะคะ การสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้ ดูตัวอย่างที่1นะคะกำหนดให้จุด P จุดนี้เป็นจุดที่อยู่ภายนอกเส้นตรง AB มีเส้นตรง AB มาให้ดังรูป แล้วก็มีจุด P มาให้ เป็นจุดที่อยู่ภายนอกเส้นตรง AB นะคะ จงสร้างส่วนของเส้นตรงเส้นตั้งฉาก จงสร้างส่วนของเส้นตั้งฉากจากจุด P ให้ตั้งฉากกับเส้นตรง AB วิธีสร้าง เราจะสร้างเส้นตั้งฉากโดยใช้วงเวียนนะคะ นักเรียนก็หยิบวงเวียนขึ้นมา แล้วก็ใช้ P เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ กางวงเวียนออกรัศมียาวพอสมควร รัศมีของวงเวียน ให้ยาวเลยเส้นตรง AB มาเล็กน้อย แบบนี้ประมาณนี้นะคะ อย่าสั้นเกินไปแล้วก็อย่ายาวเกินไป เอาประมาณนี้ แล้วก็เขียนส่วนโค้งให้ตัดเส้นตรง AB ให้ได้จุดตัด2จุดแบบนี้นะคะ เขียนส่วนโค้ง ตัดเส้นตรง AB ให้ได้จุดตัด2จุดแบบนี้ ได้แล้วนะ ได้จุดตัด พอได้จุดตัดเราก็กำหนดชื่อจุดตัดนิดนึง ให้จุดนี้เป็นจุด M จุดนี้เป็นจุด N พอได้จุดตัดเป็นจุด M และจุด N แล้วต่อไป ใช้ M และ N เป็นจุดศูนย์กลางรัศมีเท่ากัน เขียนส่วนโค้งให้ตัดกันแบบนี้นะคะ เอาใช้ M ก่อน ใช้ M เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนออกรัศมีพอสมควร รัศมีก็เอาประมาณนี้ อย่าสั้นเกินไปยาวเกินไป ให้มันเลยส่วนโค้งนี้ลงมาข้างล่าง แบบนี้นะคะ เขียนส่วนโค้งเอาไว้1เส้น แบบนี้ แล้วรัศมียังเท่าเดิม รัศมีเท่าเดิมใช้ N เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนโค้งที่เขียนไว้เมื่อกี้แบบนี้ ได้จุดตัด ส่วนโค้งสองเส้นนี้ตัดกัน ได้จุดตัด1จุด ให้จุดตัดจุดนี้เป็นจุด S เป็นจุด S จากนั้นให้ลากส่วนของเส้นตรง PS ลากส่วนของเส้นตรง PS ส่วนของเส้นตรง PS จะตั้งฉากกับ เส้นตรง AB ที่จุดนี้ให้จุดนี้เป็นจุด O นะคะ จะได้จุดที่มันตั้งฉากคือจุดนี้ จะได้ ส่วนของเส้นตรง PS ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด O แบบนี้ ต่อไปเขียนวิธีสร้างนะคะวิธีสร้าง วิธีสร้างนะคะ ข้อ 1 ก็คือ ใช้ P เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียน รัศมี ยาวพอสมควร ต่อไปข้อ 2 เขียนส่วนโค้ง ตัดเส้นตรง AB เขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง AB ที่ จุด M และ N ตามลำดับ ต่อไปข้อ 3 ใช้ M และ N เป็นจุดศูนย์กลาง ใช้ M และ N เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมีของเวียนเท่ากันนะ กลางวงเวียน รัศมีเท่ากัน เขียนส่วนโค้งตัดกัน ตัดกันที่จุด S จากนั้นก็ ลากส่วนของเส้นตรง PS ลากส่วนของเส้นตรง PS จะได้ ส่วนของเส้นตรง PS ตั้งฉากนะสัญลักษณ์ตั้งฉากแบบนี้ นะ ตั้งฉาก อันนี้คือสัญลักษณ์ตั้งฉากนะคะ จะได้ส่วนของตรง PS ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด O จุดที่ตั้งฉากคือจุด O นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้คือแทนคำว่าตั้งฉาก ส่วนของเส้นตรง PS ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด O จุดที่ตั้งฉากคือจุด O นะคะ ไม่ใช่จุด S นะ แล้ว ต่อไป ตัวอย่างที่ 2ตัวอย่างที่ 2 นะคะ การสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้ ตัวอย่างที่ 2 กำหนดจุด P เป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรง AB ดังรูปแบบนี้นะคะ มีเส้นตรง AB มาให้ แบบนี้ แล้วก็มีจุด P เป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรง AB จงสร้างเส้นตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด P ก็คือให้สร้างเส้นตั้งฉากที่จุด P เนี่ย ให้ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด P นั่นเอง วิธีการสร้างก็คือหยิบวงเวียนขึ้นมา ใช้ P เป็นจุดศูนย์กลางเหมือนเดิมนะ แต่คราวนี้ จุด P จะอยู่บนเส้นตรง AB ใช้ P เป็นจุดศูนย์กลาง กางเวียนออกรัศมีพอสมควร ไม่สั้นเกินไปหรือไม่ยาวเกินไป เขียนส่วนโค้งให้ตัดเส้นตรง AB ให้ได้จุดตัด 2 จุดแบบนี้ เขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง AB แบบนี้นะคะ ให้ได้จุดตัด 2 จุด ให้จุดนี้เป็นจุด M จุดนี้เป็นจุด N พอได้จุดตัด 2 จุดแล้วจุด M กับจุด N ต่อไปก็ใช้จุด M และจุด N เป็นจุดศูนย์กลาง กางเวียนรัศมีเท่ากัน ก็คือที่จุด M ก่อนที่จุด M ก่อน กางเวียนออกให้ยาวพอสมควรนะคะ ให้ยาว เกินเลยครึ่ง เลยส่วนของเส้นตรง เอ้ยไม่ใช่ ให้เลยส่วนโค้งนี้ขึ้นไปข้างบน ด้านบนแบบนี้ ให้เลยขึ้นไปแบบนี้นะคะ เขียนส่วนโค้งไว้ด้านบน 1 เส้น แบบนี้ รัศมีเท่าเดิม ใช้ N เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนโค้งเดิมที่เขียนไว้ ได้จุดตัด ให้จุดตัดที่ได้เป็นจุด O แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง PO ส่วนของเส้นตรง PO ก็จะตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด P คราวนี้จุดที่ตั้งฉากก็คือจุด P อันนี้สัญลักษณ์ตั้งฉากนะคะ วิธีสร้าง ใช้ P เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียน รัศมี ยาวพอสมควร ข้อ 2 เขียนส่วนโค้ง อันนี้ลืมคำว่าเขียนส่วนโค้ง เขียนส่วนโค้ง ข้อนี้ตกคำว่าส่วนโค้ง เขียนส่วนโค้ง ตัด เส้นตรง AB ที่จุด M และ N ตามลำดับ ข้อ 3 ใช้ M และ N เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียน รัศมีเท่ากัน เขียนส่วนโค้ง ตัดกัน ที่จุด O แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรง PO ลากส่วนของเส้นตรง PO จะได้ ส่วนของเส้นตรง PO ตั้งฉาก สัญลักษณ์ตั้งฉากก็คือทำแบบนี้นะคะ ตั้งฉาก กับเส้นตรง AB ที่จุด P ตามต้องการ จุดที่ตั้งฉากคราวนี้เป็นจุด P นะคะ คือจุดนี้ อันนี้คือวิธีการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดที่อยู่บนเส้น ให้ตั้งฉากกับเส้นตรงที่กำหนดให้ นะคะ เสร็จแล้ว เรียบร้อย